ไปดูความคืบหน้าของลุงพล-ป้าแต๋นบ้างลุงพล-ป้าแต๋นเนี่ยนะฮะเขารับทราบข้อกล่าวหานะครับคดีที่ร่วมกับยูทูบเบอร์ตัดต้นกระถินป่าจำได้ไหมครับและเป็นไม้หวงห้ามนั่นแหละ นี่เป็นภาพขณะที่ลุงพลกับป้าแตนนะครับเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรกกตูมครับคดีร่วมกันทำไม้หวงห้ามนะครับอันมิได้แปรรูปในป่าสงวนแห่งชาติดงภูพานจังหวัดมุกดาหารครับลุงพลป้าแตนมาพร้อมกับทนายส่วนตัวครับใช้เวลาให้ปากคำประมาณสามชั่วโมงลุงพลป้าแตนเปิดเผยหลังการรับทราบข้อกล่าวหาบอกว่ารายละเอียดให้ถามเอาจากทนายความส่วนประเด็นช่วงนี้ถูกพนักงานสอบสวนเตรียมนัดส่งฟ้องในหลายคดีทั้งคู่บอกว่าก็ไม่ได้วิตกไม่ได้เครียดอะไรนะครับขณะที่นายสมเกียรติ โรจนะวรกมลทนายความเนี่ยเปิดเผยบอกว่าเบื้องต้นลุงพลนะครับรับว่าเป็นคนในคลิปจริงๆและขอให้การบางส่วนที่ตัวเองเกี่ยวข้องเท่านั้นส่วนยูทูบเบอร์คนอื่นเนี่ยไม่รู้เพราะจะตอบได้เฉพาะลูกความตัวเองเท่านั้นคดีนี้บอกว่าไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกการเลื่อยไม้จริงก็ต้องไปดูเจตนาว่าเลื่อยเอาไปทำอะไรส่วนป้าแตนเนี่ยเขารับทราบข้อกล่าวหาในกรณีที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแจ้งให้ดำเนินคดีกรณีที่ป้าแตนเนี่ยลงบันทึกประจำวันว่าถูกผู้ไม่หวังดีเอาบัญชีไปเปิดรับบริจาคเบื้องต้นป้าแตนให้การปฏิเสธครับ สำหรับคดีร่วมกันทำไม้หวงห้ามอันยังมิได้แปรรูปในป่าสงวนแห่งชาติดงภูพานนี้นะครับนายพรพิรมอุระแสงท่านผอ.ศูนย์ป่าไม้มุกดาหารเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติมกรณีปรากฏภาพในโซเชียลมีเดียที่ลุงพลกับยูทูบเบอร์ร่วมกันเลื่อยไม้โค่นนะฮะต้นนนทรีหรือว่ากระถินป่า ยูทูบเบอร์กว่าสิบคนครับที่ปรากฏในภาพพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำเพิ่มเติมสำหรับผู้ถูกกล่าวหาคดีร่วมกันทำไม้หวงห้ามอันยังไม่ได้แปรรูปในป่าสงวนแห่งชาติดงภูพานจังหวัดมุกดาหารมีสิบสองคนนะครับก็ต่างกรรมต่างวาระกันไป